ไป ไอ้บอสเสงนะมึงอีกแล้วนะ
รู้เปล่าลบบาดี
ฮะ
ลุย
รู้จักลบบาดี
บาร์เดียว
บาเดียวอีกแล้ว <laughs> คนบาเดียว
เฮ้ย ทำอีท่าไหนมา
ทำไมเราบาเดียวอีกแล้วล่ะฮะเนท
พี่ ไม่ใช่หนู
เฮ้ย
<giggles>
นายมีตัวตายตัวแทนเหรอนายอะฮะ
ไม่ใช่หนู เขาไม่ได้เล่นเครื่องหนูด้วยซ้ำ <chuckles>
นั่งดูไปเพลินไปดิ
โอ้ย
อย่างฮาเลย แล้วคนที่เล่นไม่ใช่เราด้วยนะ ประเด็นน่ะ เห็นตัวเองอยู่ข้างในอะ
ไอคนเล่นไอไอคนที่เล่นก็ดูอยู่อีกคนนึงก็เจ็บนิ้วเอ้ยเจ็บมือ
<giggles> อีกคนเจ็บจริง อีกคนเจ็บมือ <laughs>
<laughs> คู่กันเลย
ฮะ เออ น่ะมีคนพูดนะมือปืนน่ะกระสุนนัดเดียวก็ฆ่าคนได้อะ
เจ็บคนละส่วนเจ็บคนละส่วน
มีคนโม้อะ <laughs>
รอบนี้ยังไม่เห็นเฟซเบิร์ดปักขาใครเลย
อย่าเลย
<laughs> แต่ผมอยู่แล้วไอ้นนท์มึงอีกแล้ว
โดนมึงอีกแล้วนะ
พี่หนูเล่นแล้วไม่ค่อยกด skill อะ กด skill มั่งเหอะ ท่าแรง ๆ อะอยู่กับ skill ทั้งนั้น
ท่า skill เป็นท่าที่แกล้งเพื่อนเลย โอ้ดูวิ่งดูวิ่ง
เฮ้ยอะมีคนไถ
กระสุนน้ำเงินไม่ถึง แล้วเราก็ลืมนะว่ามันคลิก ไอ้คลิกขวาไปดูคนอื่นไม่ได้คลิกใหญ่เลย
โอ้ย
เราไม่ได้อยู่ในเกมนี้ใจเย็น
ใช่ เราไม่ได้อยู่ในเกม
กูต้องมีนตายแน่เลยช็อตเนี้ย
มีคนตุย
เรียบร้อยเออเฮือ
มานี่มานี่มานี่มามามา
หมอ
หมอ
เฮ้ยอ่ะ
นี่ไงเออดีไงเออยาดีไงคือยาดีไง
ป๋าไปอย่าเพิ่งชมตรงมีน อย่าเพิ่งชมตรงมีน
เรียบร้อยชุบแล้ว
<chuckles> โอ้โฮ บอกอยู่ น้องบอกอยู่ว่าน้องไม่อยู่ <chuckles> น้อง น้องบอกอยู่เมื่อกี้อะ
เดี๋ยวมาไม่ได้มาไม่ได้มาเออคือตัวแอนเลยพี่หมี
โอ้ยโอ้ยแกทำให้ฉันดูแย่ไอ้เสงเสงเทงเอ้ยบอสเสงเทง
ท่าแดงท่าแดงท่าแดง
อุ้ย อุ้ยหลบได้ไงอ่ะทำไมมีคนหลบได้อ่ะเดี๋ยวคุณดูยังหลบได้เลยอ่ะทำไงอ่ะ
เอ้า
ทำไมกูหลบไม่ได้
เมื่อกี้เหมือนก็ยืนจริงๆนะที่อยู่อ่ะ
มันยืดเฉยเลยอ่ะ
หนึ่งบาท เออ
หลบได้ไงอ่ะ
วันบาร์ วันบาร์พี่ พลังแห่งบาร์เดียว ถ้าเป็นปกตินะหนูว่าตายไปแล้วน่ะ <chuckles>
ไอ้อย่าเพิ่งชวนน้องมีนนะ น้องมีนยังไม่อยู่
มีคนบาเดียวแล้วรอดเฉยเลยอ่ะ
อืม
เมื่อกี้ยืนนิ่งๆให้ต่อยเลย
เออ ได้ไงอ่ะโอ้โหกูหลบโอ้โหกูฝึกเป็นร้อยรอบไม่รอด
พลังแห่งการวันบาร์นี่มันดีจริง ๆ
เดี๋ยวกูบาเดียวมั่งดีกว่าพี่เบช่วยผมหน่อยพี่เบ
<chuckles> หาทำพี่ พี่ หัวห้องพี่ไม่บาร์เดียวอยู่แล้ว พี่รู้ไหม
พลังพลังของพี่เบลิเฟอร์ครับ <laughs> ทำให้
คัพเค้กไปหวานแล้ว
ทำให้คนอื่นบาร์เดียวได้
ฉีกทุก ฉีกทุกเลยแบบเบลิเฟอร์เออ
ไอ้แล้วกูโดน
เออ ตื่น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 เออ
แม่งเอ้ย
เอ้ยรอแป๊บหนึ่งพี่รอพี่หมีเกิดกันเดี๋ยวป้ารอ
เอ้า
พี่หมี
แป๊บหนึ่ง
มีนเกิดแล้วเหรอเกิดแล้ว
พี่หมีได้โดนทุกรอบเลยเนี่ย
มีนยังมี มีนชุบพี่
พี่หมีได้โดนทุกรอบไปแล้วเนี่ย
แต่ป้าเกิดตี้เลย
ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ้ย
อย่าลืมปั๊ม
พี่หมี
เฮ้ยเฮ้ย
เลือดด้วยนะ
เฮ้ยไอ้หลบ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 เออ
เฮ้ยเฮ้ยอมตะกูไม่มีใจเย็น มามาดิไอ้เสงเคงมึงทำให้กูดูแย่อีกแล้วนะ โอ้โหเจ็บจี๊ด
ลบลบ
อีกแล้วเหรออีกอุ้ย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 หลบได้อุ้ยหลบได้กูหลบได้อ้า
อุ้ยรอดมาได้ไงอ่ะอุ้ยรอดได้ไง
หลบได้
โอ้ยนาทีแห่งประวัติศาสตร์เลยนะเมื่อกี้
กูหลบได้กูหลบได้
มีคนหลบได้แล้วหนึ่ง
กูหลบได้กูหลบได้ อุ้ยได้ไงอ่ะยังช็อกยังช็อกตัวเองอยู่เลยหลบได้ไง มามึงมามาดิมาดิ ก็มาดิครับมาก็มาดิครับ
พี่หมีบอก พี่หมีบอกกูหลุดพ้นแล้ว
<laughs> เอาแล้วเหลือกูคนเดียวแล้ว เมื่อกี้อย่างฟุกเลยอ่ะ
โอ้ยปวด ปวดกรามเลย
เมื่อกี้ยังฟุกเลย
มีนมีนพี่หมีหลบท่าแดงได้แล้วนะลูก
อุ้ย
เฮ้ยหลบได้เมื่อกี้เลย
ฟุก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 
นาทีแห่งประวัติศาสตร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พี่หมีหลบได้
เออนั่นเลยดิ
<laughs>
โอ้ยจะชุบเด้
เอ้ยมามาเลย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 มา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 ก็มาดิครับ
โอ้โห
เฮ้ย ทำไมคนอื่นเขาหลบกันง่ายจังวะ ไอ้เสงเคงมึงมามึงมามึงมาไอ้บอสเสงเคงเอ้ยมึงจะท่านี้เยอะเกินไปแล้วนะ
โดนอะไรตายวะนะ
กูตาย
พลังแห่งการบาร์เดียวคือพอมันปั๊มได้ต้องกดปั๊มเลยป้ารอไม่ได้
ทุลักทุเลปาร์ตี้
ของแท้เลยอยู่ ชุบนะชุบนะอ๋อขอบคุณครับ
ชุบเลยพี่ชุบเลย
โอเคโอเค
เดี๋ยวหนูไปจัดการซุกี้หลังบ้านให้ย่าก่อนพี่หนูไปไม่ได้
เดี๋ยว มันน่าน่าน่าทำคลิปจริงๆนะพี่หมีนะทุลักทุเลเนี่ย
โอ้
อัดคลิปอยู่อัดอยู่บอกเลยเนี่ยอัดอยู่
ยบอก จริงเหรอ
โอ้ย
ช็อตเด็ดกูยังอยู่ด้วยกูพูดเลยที่กูหลบได้อะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
โอ้โห
อ้าวดักเฟเรียบร้อย เอ้ยมามาก็มาดิครับก็มาดิครับ มามาเอ้ยเอาว่ะเอ้ยได้อีกรอบแล้วเว้ย
<laughs>
โอ้ยบอง มาไม่บ้องกูไม่บ้องแล้วกูบอกเลยกูไม่บ้องแล้ว
จ่าเก่งปง
กูไม่บ้องแล้วกูบอกเลยเอ้ยมา อ้ว โอ้ย มิ้นมิ้นโดนลูกหลงเหรอ เอ้าเนทนี่หว่าไม่ใช่มิ้น
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูซุกี้หลังบ้านก่อนแล้วเมื่อกี้นี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่หนูนะเป็นพี่ยูนะอย่าลืมนะ
โอเคจ้า
ซุกี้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 
เฮ้ยเฮ้ยกูหลบท่าแดงสองรอบติดเฮ้ยนาทีประวัติศาสตร์